ได้หยัง บักลิ้นไหม้
โหบอกลิงไหม
โอ้
เก็บแล้วทุกคนพี่น้องเอ้ย น้องใหม่ก็เกิดงามงามบักแน่อะไรบักแน่ บักแน่
ฝนตก
ฝนตก ข้าวเดียว
ได้เฮ็ดหลายบ่แม่
ได้ป่นได้ป่น
โอ้ยมันฝนเนาะแกงก็ได้เด้อนี่
พี่น้องเอ้ย ปีนี้ยายน้องหัวก็ได้เก็บเห็ดสดๆมื้อนี้ละ โอ้ยซีน้อหาน้อพ่อกำลังขึ้นแท่งอีนี่
หลังจากเก็บเห็ดมาเรียบร้อย ดังฟืนดังไฟเลย เอาได้เห็ดมา มื้อนี้สิแจ่วเห็ดเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
ตำแห้งๆกินกับบักลิ้นไหม้
นายห้อยอยากแจ่วเห็ดว่าซั่น
จัดไป
ปิ้งก่อน
ปิ้งให้มันสุกๆเลยคุณแม่เด้อ
จ้า
ปิ้งแล้วล่ะบอกคุณแม่โอ้
เห็ดปิ้งแล้วหอมว่าซั่น
เห็ดบักหลายได้ทั้งหมดแม่ เอาไว้ตำแจ่วแซ่บๆโอ้ยหอมขนาดเนาะ โอ้ยเห็ดธรรมชาติมันต่างจากเห็ดที่ เขาปลูกทั่วไปเนี่ยเนาะแม่เนาะ
แม่
หอมขัวพริกจังซี่แหละแต่แม่นบ้านเฮาตะกี้เอาไม้เสียบเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า จ้า
แต่นี่เขา รุ่นใหม่ขัวเอา
ขัวเอา จ้า
<laughs> จัดไปเลยคุณแม่ อ่ะขัวพริกขัวหอมเรียบร้อย
ขัวพริกขัวหอมขัวกระเทียมพุ่นแล้ว ถ้าตำซ้ำนี่กับพ่อ มันไล่แตกแล้ว <laughs> มันหอม ก็ตำให้มันละเอียดนะตำให้มันเนียน
ตามโคกๆเคๆกันนะคือบ้านเฮาน่ะ
คือบ้านเฮานั่นบ่ <laughs> แซ่บดีเลย
เขาเอิ้นว่า
ตำกระปุกกระเป๊ก
ตำคือของบ่ครบนี่ เอาเฮ็ดใส่
โอ้ได้หลายอยู่ได้ละพ่อ บ่ธรรมดา ได้เครื่องครกไงเลย <laughs> โอ้ย ไปกินแซ่บๆกันนะมื้อนี้ หิวข้าวแห้ง <laughs> ปรุงซะแล้วล่ะจ้าบัดนี้ นัวๆน้ำปลาแดกเนาะ โอ้ย หอมคักหอมแน่พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อพี่น้องทั้งไกลทั้งไกลมากินนำกันเด้อมื้อนี้ ได้กินบ่น้อผู้อยู่ไกลนี่เนาะ <laughs> ผู้อยู่ไกลก็ได้กินเรื่อยอยู่เด้
เป็นจั่งใด
แซ่บพอเอ้ย ไปพอแล้วหาหม่องกินบัดนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
พ้อกันนึกก็ฮอดยามแลงยามงาย <laughs> มื้อนี้ของแซ่บเด้อค่ะ เก็บสดๆเลยเห็ด
สดจากสวน
สด สดจากสวน
มะเขือก็สด พืชผักสดเบิด
จ้ะ มื้อนี้แจ่วเห็ดเฟืองกับ ปิ้งซี้นค่ะ มาเด้อจ้าเด้อพี่น้องทั้งไกลทั้งไกล ว่าแล้วก็สินวลซะละล่ะ
เจ็บคอ บ่เว้าหลาย
<laughs>
กินอย่างเดียว
มันหอมหวน
อื้อหือ
เก็บร้านมาก็ฟ้าวมา มาเห็นเห็ดยายนงก็คุบปับเลย
เย็นนี้กัน มาปวดขา
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย มันหวานน้ำข้นสด <laughs>
แจ่วแบบนี้ ไปลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ สิคิดฮอดบ้านเด้
<laughs>
บ่ต้องอันนี้หรอกคุยเอาเลย บ่ต้องยอม กินคำโปมๆเลย
<laughs> บ่คิดว่าสิมาพ้อเห็ด
มันขึ้นมา คือถึงสมัยแต่กี้ได้สองดอกนึงก็พอดี
แม่นแล้ว คนน้ำพร้อมเด้แต่ก่อน <laughs> อันนี้ยายนงตำแข็งๆเลย
อันนี้เขาเอิ้นแจ่ว
แจ่ว
แจ่วเห็ดเฟือง นั่งกินคือบ้านเฮาน่ะ
บ่สุภาพ
โอ้ย ขอตามสบายเถอะ อยู่ร้านก็เมื่อยแล้ว พอมาอยู่จั่งซี้ก็
ปิ้งซี้นก็แซ่บพอเอ้ย
ขอแบบรีแลกซ์
<laughs> กินเพื่อแต่พี่แต่น้องหลายยายนงไข่อ่างลางเนาะ
ไปถามโลดไผเฮ็ด YouTube น่ะ เป็นทุกคน
<laughs>
อ้วนเอาอ้วนเอา แซ่บอีหลี
แซ่บเนาะพ่อเนาะ
แจ่วเห็ดเฟือง
<coughs>
ตะกี้เขามีแจ่วเห็ดเฟือง แจ่วเห็ดละโงก พี่น้องเคยบ่เคยกินดอกแจ่วเห็ดละโงก
ไปเก็บเห็ดบ่เคยเอาเห็ดละโงกเด้อยายน้องย้าน
มันมึนรวยๆรวยๆจ้ะ
ยายน้องเอาแต่เห็ดดินเห็ดแดงเท่านั้นล่ะ กับเห็ดถ่าน ฮู้สามอย่างเท่านั้นน่ะ เพิ่นเขี่ยดอกเฒ่ามันแล้วเพิ่นบ่เอานะยายน้องเก็บเอาเลย <laughs> หาเห็ดบ่เป็น
อื้อหือ เดี๋ยวมึงเล่นใหม่กับมัน
มันบ่ขมจ้ะพ่อ
ปานกินบักพริก
<laughs> เผ็ด
มันเผ็ด
บักเล่นไม้มันบ่เผ็ด มันบ่ขม ก้อยคือสิแซ่บ ยืนหมดมื้อมานั่งปวดขา ไปหวานสิแซ่บปานนี้เนาะ ดอกบานมันก็หวานอยู่เนาะพ่อเนาะ
หวาน ก็เฮ็ดแจ่วเห็ดนี่ส่วนมากเขามีแต่เอาดอกบานมันล่ะ
บ่
มันก็ได้หลาย ก็มีเนื้อ ดอกตูมนี่เขาเอาไว้แกง
บ่
ดอกบานนี่เขาดึงมาซุป มาซุปมาแจ่ว บางคนก็ต้มใส่น้ำปลาแดก มาตำป่น
ค่ะ
ถ้ามันน้อยอีหลี มันก็สิพอกันกิน เบิ่งบรรยากาศข้างหลังเลย
<laughs>
วิวดีครับมึง
เสาร์อาทิตย์ไม่ได้เลิกไว ก็เลยมีโอกาสได้มา
ลูกค้าก็มีแต่คน ใจดีดี
<coughs> ฮอดเวลาเพิ่นลุกปั๊บแล้วเนาะ เพิ่นอยากให้ยายนงกับนายฮ้อยพักผ่อนเพิ่นรู้ดี
กินข้าวบ่าย 2บ่าย 3
<laughs>
มาจากพัทยาก็มีมื้อนั้นเที่ยวมา ผมดิ่งมาเลยเด้อว่าซั่น ผมฝากกล้องไว้พี้เด้อ โอ้ยพวกเจ้าก็บ่พากันแวะหากินข้าวดีๆกันเนาะ บ่อยากมากินที่ ขอบคุณทุกท่านล่ะครับผม
เพิ่นตั้งใจมาหาเราเลย
สนิทสนมกันคือญาติพี่น้องอะครับ มันเพิ่งรู้จักกันก็ตาม มันเป็นความสุขอีกแบบหนึ่งในการเฮ็ดโซเชียลเนาะ
จ้ะ
คือเรารู้จักกัน เพิ่นมาถึงเพิ่นก็เอิ้นชื่อเราแล้ว
<laughs>
ไอ้น้องมีหยังกินแหน่เพิ่นว่า ของเหลือบ่เพิ่นแม่ฮ้อย
มีอิหยังก็สิกินมันว่า <laughs> ตั้งใจมาแล้วว่าซั่น
คันจั่งใดก็โทรมาบอกก่อน สิได้เตรียมของไว้ท่า เนาะ
<laughs> จ้ะ
พอมีให้กินอยู่ดอก คันบ่ถือว่าเป็นร้านเล็กร้านน้อยเนาะ
แม่น
คือมันเจริญอาหารนั่นล่ะ
แซ่บ เฮ็ดกินยังแซ่บไปหน้า
สมัยแต่กี้เนี่ยมันมีพริกสดๆเนาะจากโคนเนาะ
จ้ะโอ้มันเผ็ด
แฮ่งคักเลย โอ้โห
พริกคนทั้งกินทั้งไห้
บักพริกเครือ
โอ้แซ่บ
เอาไม้เสียบไปล่ะเสียบทั้งเห็ดเสียบทั้งพริกนั่นล่ะ นำกันยัดใส่ใต้เตา คือกี่เดือนกี่เดือนเพิ่นก็ว่าเด้อแม่นมันตะกี้เนาะ รูดแต่อัน นี้เลย
สีทองมันเป็นสีทองจากไม้มันบ่เหนียวเลยปะ
ว้า ยามหิวนี่กินหยังก็แซ่บคือเดะ บ่คือยามเรา มันบ่คือยามอยากเด้ แต่ยามหิวนี่ กินส่ำนี้ก็แซ่บก็มีความสุข
โอ้ยก็จักโมงแล้วเนาะมันค่ำแล้วเนาะ <coughs> ตื่นแต่ตี 3 5 โมงแลงยังกินข้าว ตั้งแต่พี่แต่น้องบ่ได้กิน คุ้มเตรียมอยู่ว่าซั่น
เป็นไปได้ก็อย่าค้าขายพี่น้องเอ้ยเมื่อย
<laughs> มันลำบากเด้ แต่มันก็มีแรงใจเด้
เมื่อย มันบ่คือต้องมีความอดทนสูงว่ะ บางคนจะคิดว่าการค้าขายเป็นเรื่องสนุก
โอ้ นวลเอานวลเอา หาปลาเขาลงใหม่ๆย่านแต่บ่อิ่ม
ต้องชั่งใจเจ้าของหลายๆคันสิมาค้าขาย ว่าเรามีทางเลือกอื่นบ่ มีทางเลือกอื่นก็ไป อ่า พอแล้ว
โอ้ยกินข้าวหมดก่อนยายน้องอีก
กินข้าวแห้ง
จักหน่อยหลานชายเลิกงานมาก็สั่นใส่ข้าวอีกเด้อ ได้หยังกินได้หยังกินน้าอีกว่า เอาอีกบ่ข้าว
พอแล้ว
บ่
กิน กินแล้วก็สินอนจักหน่อย
อิ่มแล้วรู้แต่ว่าเผ็ด เผ็ดบักลิ้นไหม้
แม่น กินแล้วก็สินอนเล่นค่อยสิเมือ
ต้องไปหาหลานก่อน
บางคนน่ะ ว่านายฮ้อยเป็นคนทางใดคือเว้าญ้อได้ นายฮ้อยน่ะเป็นคนศรีวิไล บึงกาฬเด้อพี่น้องเด้อญ้อทางพู้นล่ะบ้านนาสะแบงบ้านนาแสงบ้านนาสิงห์พู้นล่ะ ทางพู้นแหละ บางคนเนี่ยเขาจะคิดว่า มันดัดจริตบ่บ่แม่น นายฮ้อยน่ะเป็นคนญ้อครับผมไทญ้อเด้อ บ่ญ้อได้
ให้หยอ ยายน้องเป็นคน
มื้อนั้นก็ น้
อีสาน
องสาวก็มาจากทางบ้านปงไฮเพิ่นมาเยี่ยมมายามอยู่
ก็ไปอิ่มแล้ว ลืมบ่ <laughs>
ลืมข้าว เนื้อก็แซ่บแซ่บเนื้อ
จ้ะ
ปิ้งปิ้งปิ้งส่ำนี้พอดี
จ้ะ
เอาล่ะครับผมโอ้ย ขออนุญาตบาทหลวงนะสั่นหัวเข่ากินข้าว มันไม่มีท่านั่งที่ดีกว่านี้แล้ว
ก็คือเก่าล่ะจ้ะ กินข้าวอิ่มแล้วก็ฝากพี่ฝากน้องคือเก่า ฝากกดไลค์กดแชร์นายฮ้อยเผือก วิถีอีสานบ้านเฮาจ้ะ
ครับผม สงสาร
เป็นกำลังใจ
ตายายสองคนนี้ก็กดซับสไครบ์
สองตายาย
กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อ
<laughs> ปิ้งอิหยังก็แจ่วเห็ดเฟืองกับปิ้งซี้น แซ่บหลายมื้อนี้ สำหรับมื้อนี้ขอตัวก่อนเด้อจ้ะเด้อ ขอให้
สำหรับพี่ให้น้อง อยู่ร้านก็คือเก่าครับผม
จ้ะ
สายโหด เจอกัน
ร้านสายโหดมานี่ก็เอาตาม
ตามความอยากเดียว
จ้ะ
สำหรับคลิปนี้ ขอให้มีความสุขกันทุกท่านครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า